แปลกมากเลยค่ะ พอเวลามันผ่านมา หลังจากที่ไม้ได้เข้ามาอยู่ในวงการเทรด ได้ผ่านอะไรมากมายในตลาดมา นับไม่ถ้วน ได้เจอเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่สั่งสอนให้เราตกผลึก ไม้รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เทรดเดอร์ต้องการ แบบที่เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มันคือเวลาและจิตใจค่ะ ต้องพูดคำนี้จริง ๆ นะคะว่าเทรดเดอร์หลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการเวลาและจิตใจที่ดีในการอยู่ในตลาดนี้ค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ คนเข้ามาต้องการที่จะเข้ามาเอากำไรแบบรวดเร็ว อยากจะทำได้เท่านั้นเท่านี้ทันทีเลย โดยที่เราอะค่ะไม่ได้คำนึงว่ามันจะต้องใช้เวลา ใช้เวลาในการฝึกฝน ใช้เวลาในการรอจังหวะที่ใช่จริง ๆ ในการทำกำไร แล้วก็ใช้เวลาในการรอให้ตลาดทำกำไรให้เราด้วยนะคะ เราต้องใช้เวลาในการทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งนั้นเลย แต่ว่าเรากลับหลงลืมตัวตนของการทำงานจริง ๆ โดยที่เอาผลลัพธ์หรือว่ากำไรมาเป็นตัวตั้งตัวตี ว่าถ้าเราทำแล้วต้องมีผลลัพธ์เท่านั้นเท่านี้แบบเร็วแบบรวยไวทำให้เราอะค่ะกดดันตัวเอง แล้วสุดท้ายนะคะ การกระทำของเรานะคะที่เร่งรีบแบบนี้ก็ทำให้ผลลัพธ์อะค่ะย่ำแย่ลงทำให้เราอยู่กับที่ทำให้เราไม่ไปไหนสุดท้ายแล้วเราก็เครียดวนลูปอยู่ที่เดิมทำให้เราไม่ได้เรียนรู้อะไร ไม่รู้ว่าแก่นแท้ของการอยู่ในตลาดนี้คืออะไร หลังจากที่ไมค์ได้ไปดูแนวคิดหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในการเทรดจริงๆนะคะ ทุกคนใช้เวลาและจิตใจที่เข้มแข็งจริงๆ เขาต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมากในการรอตลาดได้ มีจิตใจที่เข้มแข็งมากในการถือออเดอร์ได้ มีจิตใจที่เข้มแข็งมากในการเชื่อกลยุทธ์ในการเทรดของตัวเขาเอง และทุกคนใช้เวลาหมด ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้กลยุทธ์การรอจังหวะที่สวยเพื่อเข้าเทรด หรือจะเป็นกลยุทธ์ในการบริหารเงินออกหลอตให้น้อยแต่เรารอระยะให้กราฟทำกำไร และมีระยะให้กราฟอะค่ะลากได้ แต่บริหารทุนมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคไหนก็ตาม ทุกเทคนิค ทุกกลยุทธ์ ใช้เวลาในการรอเพื่อให้เราได้กำไรทั้งนั้น และทุกคนนะคะจะใช้เวลาเหมือนกันคือใช้เวลาให้ผลลัพธ์มันค่อยๆเติบโตค่ะ ใช้เวลาให้กำไรของเราค่อยๆเติบโตไปตามความสามารถ ตามความแข็งแกร่งของจิตใจของเรา ว่าเราถือได้นานมากขึ้น เข้าใจกราฟได้ดีมากขึ้น อดทนรอได้มากขึ้น อดทนถือได้มากขึ้น และนั่นนะคะสิ่งที่เขาได้ก็คือผลลัพธ์ของการมีจิตใจที่เข้มแข็งและการใช้